เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาสำหรับงานกีฬาตำบลต้านยาเสพติดครั้งที่ 14 ประจำปี 2556
เจริญหมู่ที่ 12 ครับผู้ใหญ่ธนกฤษหาบุญมีรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดคนกินตายคนขายติดคุกครับ ตามมาก็คือหมู่ที่ 10 บ้านหาดสีทอง นำโดยท่านผู้ใหญ่แสงเกติปา ครับเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกองทุนแม่ของแผ่นดินครับบ้านเดื่อเจริญบ้านเดื่อเจริญหมู่ 15เด็กวัยรุ่นเยาวชนเทศบาลตำบลบ้านเดื่ออำเภอเมือง
โดยได้รับเกียรติจากท่านอาทิตย์ศรีตบุตรมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานกีฬาตำบลต้านยาเสพติดครั้งที่ 14 นี้ และยังได้รับความร่วมมือจากการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทย ส่งคณะกรรมการมาช่วยตัดสินกีฬาในครั้งนี้ด้วย สำหรับงานกีฬาตำบลต้านยาเสพติดครั้งนี้มีทัพนักกีฬาเข้าร่วมชิงชัยจากทั้ง 16 หมู่บ้านกว่า 200 คนโดยแบ่งตามชนิดกีฬาดังนี้ ฟุตบอลชาย วอลเลย์บอลชายหญิง เซปักตะกร้อชายหญิง และเปตองชายหญิง สำหรับงานกีฬาตำบลต้านยาเสพติดในครั้งนี้คงจะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเดื่อ นายอุดมถิ่นมะนาว
นิยมวิทยาจะบอกว่าจะมี
สำหรับ กิจกรรมในวันนี้เป็นการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด
พายุเข้าจะมีฝนมาแต่ทางตำบลเราก็ถือว่าปลอดภัยอยู่
ของเทศบาลตำบลบ้านเดื่อ
ทราบว่า
โดยมีบ้าน โรงเรียนบ้านหัวหาด
น่าจะประมาณเย็นๆนะครับ
เป็น เจ้าภาพหลัก สำหรับปีนี้ภาพรวมก็
เราเสร็จเรียบร้อยน่าจะประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ
ค่อนข้างดีเพราะว่า
ประมาณ 5 ทุ่มอากาศเย็นๆดูลิเวอร์พูลกับสเปอร์นะครับทางช่อง
นักกีฬาก็เล่น กันด้วยกติกาแล้วก็ด้วยความรักความสามัคคี
3 ราคาแฮนดิแคปลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกไว้นั้น
เป็นกีฬาต้านยาเสพติด
ดูตรงนี้ไม่ต้องตากฝน นะ
ต้องตาก
ประ
ดู
ฝนเพราะดูอยู่ในบ้าน
จำปีพ.ศ.
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
2556 สำหรับปีนี้ มีพิเศษก็คือมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้ามาร่ว
เซียนตึงนะครับเซียนตึงบ้านพวกฟันธงแล้วว่าลิเวอร์พูลมาแน่
มกิจกรรม
แต่ฟอร์มระยะหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
งานก็เลย เกิดขึ้น ภาพรวมก็คือสมบูรณ์ แทบจะหมดทุกอย่าง การกีฬาก็ ชาวบ้านชาวชุมชนก็ให้ความร่วมมือ
ผู้ตัดสินในคู่นี้มีใครบ้างครับท่านปลัดครับ
เป็นอย่างดีก็
ผู้ตัดสิน
มาจาก
ถือว่า
คู่นี้ได้รับเกียรติจาก
สรุปแล้วก็
ท่านอาจารย์
ถือว่า เยี่ยมปีนี้ในการกรรมการต่างๆทางเทศบาลทาง
วรรณชัยสุวรรณสิงห์นะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่หนึ่ง
เจ้าหน้าที่ต่างๆก็
อาจารย์วีรพันธ์พิมพ์บุตร
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สอง
ก็ขอขอบคุณ ทุกฝ่ายทุกส่วนที่
อาจารย์อัคเนจันดีและผู้ตัดสินที่สี่
จัดการแข่งขันวันนี้
นายศักดิ์ชัยอาจารย์ศักดิ์ชัยชมชัยรัตน์นะครับ
ลุล่วงไปด้วยดี ก็ขอขอบคุณครับ